จะมาปักช่อเงินกันค่ะ ช่อธนบัตรเนาะ เดี๋ยวทำเพิ่มอีกสองอัน กะระยะนะคะ กะระยะให้พอดี กะระยะให้พอดีนะคะ อันนี้จะใช้ไม้สองขนาด ก็คืออันนี้หกนิ้ว สาม สี่ ห้า อันนี้แปดนิ้ว ห้าอันเหมือนกันค่ะ ช่อสำเร็จที่เราทำไว้แล้วนะคะ อันนี้คือช่อฉันรักเธอ เลือกเอานะคะ จะเอาลายไหน เราลายฝั่งนี้หรือเอาลายฝั่งนี้ ซองเขาจะมีลายของเขาค่ะ แล้วก็มาปัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ปักไล่ระดับของเขานะ อืม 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 ห้าแล้วนะไม้ยาว ต่อไปไม้สั้นของเราค่ะ ไม้สั้นก็ปักไล่ไป สับบางกับตัวไม้ยาวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม มันก็จะซ้อนๆกันค่ะ อืม ปักให้ดูสวยงามนะคะ อ่า สิบไม้แล้วค่ะ มีน้อยน่ารักค่ะ มีน้อยน่ารัก กะระยะให้พอเหมาะเนาะ อ่ากะระยะให้พอดี คราวนี้เราจะเอาสีอะไรใส่ เลือกดอกไม้ สีม่วงก็ได้ สีม่วงเขาก็สวย ยาวไป อืม อืม กะระยะให้พอดีเนาะ ดอกแซม อ่ะ ดอกแซมนิดนึง สีพีชพีชโอรส อ่า เดี๋ยวช่ออันนี้มันจะไม่เด่น ไว้ดูดไป อืม อย่างนี้ เรียบร้อย มีน้อยน่ารักของเราค่ะ อ่ะ อืม ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ